แรงเกิน ยิวฉัตรมงคลสามีนักร้องดัง เจนนี่รัชนกออกมาโพสต์เดือดกลางโซเชียล ทำเอาสะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นครอบครัวและคู่รักที่อบอุ่นสุดๆสำหรับคู่ของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกกับสามี ยิวฉัตรมงคลที่มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวสุดน่ารักอย่าง น้องยูจิน ซึ่งทั้งคู่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันอย่างมากมาย และหลายๆ ครั้งที่เจอเรื่องราวดราม่าถาโถม แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้แต่ก็มีบางครั้งที่ก็ทนไม่ไหว ถึงขั้นต้องออกมาโพสต์ระบายผ่านโซเชียลอยู่หลายหนเช่นเดียวกัน ฟาดกลับหลังถูกแซะเกาะเมียกิน ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมาเผยความในใจในเรื่องที่รู้สึกอึดอัด โดยเฉพาะเรื่องถูกคนพูดว่า เกาะเมียกิน ซึ่งยิวก็ออกมาโต้ข่าวพร้อมฟาดชาวเน็ตช่างแซะไว้ว่า ขายชาขายสบู่ได้วันละล้านไม่พอใช้ครับ เขาว่าผมต้องเกาะเมียกินไปวันวันเห็นแต่เจนนี่ทำงานคนเดียว ยิวไม่ทำการทำงานเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ อุดหนุนชาผมได้นะครับ จะได้ฉลาดขึ้น แถมยังได้โพสต์ภาพยอดขายใต้คอมเมนต์ที่มียอดรวม เก้าแสน กว่าบาทพร้อมระบุข้อความว่า เมื่อคืนไม่ถึงล้านเสียใจร้องไห้ทั้งคืนไม่มีตังกินข้าวอีก ยิวโพสต์เดือดแนะความหมายคำว่าเออกล่าสุดยิวก็ได้ออกมาโพสต์เดือดกลางโซเชียลอีกครั้งไว้ว่า วันนี้ขอเสนอคำว่า เออกครับ เออกเนี่ยมีอยู่หลายแบบเออกแบบโง่โง่เออกแบบไม่คิดเออกพุ่งไปรุ่งคอน งานนี้ทำเอาภรรยาสาวสุดที่รักอย่างเจนนี่รัชนกคอมเมนต์ตอบกลับใต้โพสต์ดังกล่าวเอาไว้ว่า ตกใจจะจะนาอีกทั้งด้านแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย อาทิของแท้เลยห้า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 คนคอนสะดุ้งเลย แซ่บเวอร์ได้แรงอกนี้น้องยิว พ่อยิวแรงมากเอาอีกอีก ชอบตรงดีค่ะ ร้อยเยยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใครทำให้ปะป๊าโมหเนีย ใจเย็นพ่ออย่าไปสนใจเป็นต้น